ครับสวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel พี่น้องครับมื้อนี้รู้สึกดีใจที่ เห็น ต้นไม้ที่ เจ้าของนำมาปลูกนำมาเลี้ยง มีการเจริญเติบโต นะครับพี่น้อง ไม้มงคลที่ สิเว้ากับพี่กับน้องในมื้อนี้ เป็นไม้มงคลที่ หลายคนอยากได้หลายคน เสาะแสวงหาเพื่อที่นำมาปลูกมาเลี้ยงนะครับ ชื่อเราเป็นมงคลพี่น้อง เรามีชื่อว่าไม้แหย่แย้ นะครับหรือว่านเทวบุตร มาปลูก ไว้ปีที่สองแล้วพี่น้อง เราเกือบบ่ยั่งเพราะว่า ได้นำเอา ปุ๋ยที่เป็นมูลสัตว์มาใส่เรา เพราะตั้งหูว่า เราบ่ถือกับปุ๋ยที่เป็นมูลสัตว์พี่น้อง ออกหน่อใหม่ เอาปุ๋ยที่เป็น ขี้วัวขี้ควาย นะครับปุ๋ยคอก มาใส่ ใบโลนที่เมิดเลยพี่น้องเกือบบ่ยั่ง นะครับก็เลยได้เปลี่ยนดิน เป็นเอาดินผสมแกลบผสมซากพืชซากสัตว์มาเปลี่ยนให้จังค่อยมีการเจริญเติบโตแล้วก็มีการออกดอก และออกผล เคยถ่าย ดอกให้พี่น้องเห็นแล้ว นะครับ เล่าออกโดไหมพี่น้องภาษาบ้านเฮาภาษาอีสานเอิ้นโดหรือกิ่ง กลางเอิ้นโดล่ะเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจง่าย เป็นโดขึ้นมานะครับแล้วก็จะแตกออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ ออกสองนอปีนี้ นะครับ ออกสองนอ นี่นอหนึ่งกำลังขึ้นใหญ่ นะครับนี่นอหนึ่งขึ้นมาใหญ่แล้ว นะครับ ขยายพันธุ์โดยการใหญ่สุดแสนที่สิง่ายพี่น้องช่ำเลย ตัดเป็นท่อนทั้งสี่ตัดทั้งสี่ ลิบใบออกจากน้อยแล้วก็เสียบลงดิน2 เดือน เดือนครึ่ง ออกหากเต็มปลูกใส่กระถางในสบายเลยพี่น้อง ไม้มงคลชนิดนี้นะพี่น้องให้คุณวิเศษไปทางนี่เป็นความเสื่อนะพี่น้องเนาะเว้าเรื่องความเสื่อ สำหรับผู้ใดที่บ่มีความเสื่อก็บ่เป็นหยังนั่นสินะ เป็นความเสื่อว่านเทวบุตรนี่ให้คุณวิเศษไปทางโชคลาภพี่น้องแล้วก็คุ้มครองป้องกัน นะครับ ให้คุณวิเศษไปทางโชคลาภลาภลอย นะครับสำหรับนักเสี่ยงโชคนัก หวยนักเบอร์ทั้งหลายแหล่นี่จุดธูปจุดเทียนบอก ขอ นะครับความเสื่อได้พี่น้องเด้อ นะครับ มันตีออกมองใดที่พี่น้องออกตามใบ สำหรับ พวกตีแม่นๆกัน ต้นนี้เคยออกแล้ว เคยให้สองงวด นะครับพี่น้อง สำหรับผู้ที่นิยมเอาไปเฮ็ดเครื่องรางก็เลือกเอาหน่อโดแบบนี้แล้วก็ขึ้นสูงไปสูงๆแล้วเรามาตายพาย ตายพายหมายถึงยืนต้นตายซากนะครับ ตัดเอาไปสำหรับที่เป็นมวลสารกระบดเป็นผง สำหรับที่เฮ็ดเป็นตะกรุดไม้แหย่แย้นี่ก็ตัดเป็นท่อน ให้ครูบาอาจารย์สำหรับบุคคลที่เฮานับถือนี่เพิ่นปลุกเสกให้ ให้คุณวิเศษไปทางเมตตามหานิยม โชคลาภ ครับ นี่คือไม้มงคลที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งพี่น้อง ไม้แหย่แย้นะครับ ภาษาทางการเพิ่นเอิ้นว่านเทวบุตร ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่กดไลค์ ที่กดติดตาม พี่น้องกดกระดิ่งนำนะครับ เลือกทั้งหมด พี่น้องจั่งสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆ ไปนะครับผม คลิปนี้ลาพี่ลาน้องส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม กะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้อง